มึงกับกูตอนนี้แต่งตัวโคตรเหมือนเด็กส่งยา
มันมีกระเป๋าเออเดี๋ยวโอ้งสลบไอ้สัส เออ
รถผม
เออ
เลี้ยวไม่ดีอ่ะ
เออ
ขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้ยเจ็บ
เลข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 อะไรอะครับ
โอ๊ย
สองสี่สามโอ้ย โอ้ย
ขับรถไม่ดูเลยอะค่ะเจ็บนะคะเนี่ย
เจ็บ เจ็บโอ้หายเจ็บแล้วครับขอ
พี่ผู้ชายครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
เออรถผมมันเลี้ยวไม่ดีอ่ะขอโทษด้วยนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับ
เออไม่เป็นไรค่ะสุดหล่อไอ้เหี้ยมึงตอแหลเก่งจังวะไอ้เหี้ย
ครับ
มึงหาเล่สองแก๊งมันตีกันใช่ไหมน่ะ
น่าใช่
มึงกับกูตอนนี้แต่งตัวโคตรเหมือนเด็กส่งยา
มันมีกระเป๋าเออเดี๋ยวโอ้งสลบไอ้สัส เออ
รถผม
เออ
เลี้ยวไม่ดีอ่ะ
เออ
ขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้ยเจ็บ
เลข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 อะไรอะครับ
โอ๊ย
สองสี่สามโอ้ย โอ้ย
ขับรถไม่ดูเลยอะค่ะเจ็บนะคะเนี่ย
เจ็บ เจ็บ
นี่นะครับสองคนเลย
โอ้หายเจ็บแล้วครับขอ
พี่ผู้ชายครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
เออรถผมมันเลี้ยวไม่ดีอ่ะขอโทษด้วยนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับ
เออไม่เป็นไรค่ะสุดหล่อ
ครับ
ถือว่าแฟนผมไม่เป็นไรก็ดีแล้วครับผม
ครับ
โอเคโอเคครับ
ไปค่ะที่รักไปกันดีกว่าค่ะ
แฟนที่รัก
ไอ้เหี้ยมึงตอแหลเก่งจังวะไอ้เหี้ย แล้วมึงกดท่านอนยังไงไวแท้วะ
อะไรพี่อะ
กดท่านอนเร็วไวแท้วะ
ทับอีโมทับอีโม เมื่อกี้เขาให้ตังค์ผมมาพันสี่ถือว่าเป็นค่าซ่อม
เออไปซ่อมรถกันดีกว่า
โอ้โห
ต้อง ต้องรอพี่โลฮานนะครับ
อ่าช่างซ่อมเหรอครับ
โอ้โหเสีย
กระเป๋าสิบสามครับหกร้อยห้าสิบ
ผู้บ่าวมอซี่
เอ่อ กระเป๋าอะไรนะครับ
สิบสามครับ ร้อยห้าสิบ
ข้าวไหมครับ
ใช่นะครับผม
ที่รักเดี๋ยวเดี๋ยวดำที่รักเดี๋ยวเขาการแล้วแม่ที่รัก
เก่งมากเลยค่ะฉลาด
โอเคครับไปแล้วกันนะครับ
ไปไปไหนกันดีวะ
นอนเตียงก่อนจะตาย
เออว่ะเหี้ยเลือดเหลือครึ่งเดียว
ใช่เหรอเดี๋ยวผมเอาตังค์ให้
อืม
ทำเสียงไงดีวะพี่
อืมทำยังไงดีวะ
เออ
ก็แบบเมื่อกี้แหละสุดเดียว
<laughs> แล้วเสียงแล้ว
เออส่วนกูก็อย่างเงี้ยตอแหลตอแหล
โอเค
นี่ค่ะพี่หลา
เอาแบบดัดจริตลิสลิสนึง
ไม่เนนะคะเยอะเลยอะค่ะ
ยังไงเลย
ใช่ไหมคะ ยังจำได้ไหมคะ
อันนี้ดัดจริตเกินพี่เนี่ย
<laughs>
สวัสดีครับพี่ชายกับพี่สาว
อ่าว่าไงนะครับ
พี่ชายกับพี่สาวเป็นผัวเมียกันเหรอครับ
ค่ะค่ะมีอะไรเหรอคะ
อ๋อใช่ครับ
อ๋อ
แฟนผมสวยไหมครับ
ข่าวมากเลยครับ
สะพรึงโป๊อะไรแบบครับ
บลึ้มหึมเลยอ่ะ
บลักกักเลยอะครับ
อือหือ
รับงานนะคะ
เอ้ย
ได้หมดเลยครับแฟนผม
เรทราคาเท่าไหร่ครับ
อ่า แสนอัพอะครับ นิดนึงเนาะ แฟนผมแบบ
แสนอัพแสนอัพผมจะได้อะไรบ้างครับ
เอ่อได้หมดเลยครับ ได้หมดทุกอย่างเลยครับผม
ผมขอเช็คซาวด์ก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้อะครับต้องแบบ เงินมาของก็ต้องไปอะครับผม
ใช่ค่ะรับเงินมาก่อนนะคะ
เชื่อ เช็คไม่ได้ครับเช็คได้ก็มีแต่เช็คหมัดอะครับ
ครับผม โอ้ใจเย็นครับพี่ชาย งั้นผมไปรวมตังค์กับเพื่อนๆก่อนได้ไหมครับ
อ่าผมให้เวลาแค่
ได้ค่ะ
สองนาทีพอครับไม่ให้นานนะครับ โอเคป่ะครับผม
ได้ครับพี่ชาย
อ่าได้ครับไปเรือมาแล้วครับสองนาทีครับ
อ๋อย
เออเอ้ยคุณจำแฟนผมทำไมล่ะครับคุณคือผู้ชายครับ
มาเตะทำไมล่ะคะ
เชื่อ
อยากอยากมีเรื่องเหรอครับ
อ่าคุณจะมีเรื่องกับผมเหรอครับ ว่าแต่คุณชื่ออะไรครับคุณ
นะ
ดูดิครับที่รักทำไมเขาต้องแบบคว้าอาวุธใส่เราด้วยอะครับ
นั่นเลยค่ะดูเลยค่ะ
นั่นน่ะสิ คือแบบว่า เขา เขาทำร้ายเราได้ลงคอเลยเหรอครับ คือแบบผมกับแฟนผมก็ ทั้งหล่อเกินสวยเกินนะครับ
รอยไงครับหน้ายังไม่เห็นเลยครับ
อ๋อโทษทีครับพอดีว่าโควิดนะครับ ก็ต้องเก็บตัวนิดนึง เนาะ
โควิดต้องอยู่ในบ้านนะครับไม่ควรขับรถเล่นนะ
อ๋อพอดีว่ากักตัวที่บ้านมันแบบน่าเบื่อครับผม
เครียดอะค่ะ
ช่วง
มันเครียดอะ ค่ะก็เลยต้องมาขับรถเล่นนะคะ
เชื่อครับหาเวลาว่างมาอยู่กับแฟนเหรอครับ พอดีว่าพี่ชายไม่เข้าใจผมหรอกใช่ปะ
กางเกงขาดเลยนะครับเนี่ย
อ๋อทุกทีครับมันเป็น
มันเป็นสไตล์อะค่ะ
สไตล์ครับ เชื่อสไตล์ของแฟนผมอะครับ
หมางับมาปะครับเนี่ย
อะไรครับ
หมานี่กัดมาปะครับกางเกงเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ครับมันเป็นแฟชั่นสไตล์ใช่ปะครับพี่ชาย
ใช่ค่ะมันเป็นแฟชั่นนะคะ
เชื่อ
สวัสดีครับพี่
ดู
มันเป็นแบบว่าแฟชั่นสไตล์ใช่ปะครับพี่ชาย
เนี่ยเห็นแผลด้วยนะ
ไม่มีแผลครับมีรอยท่อครับมีรอยท่อ
เนี่ยเนี่ย แผลปะรอยแผลตรง ขาขวาน่ะ
เขาเรียกว่ารอยท่อบาดครับผมใช่ไหมครับพี่ชาย ท่อบาดขาสกอยตอมิติคอนครับพี่ชาย พี่ชาย พี่ชายเข้าไม่ถึงครับพี่ชายเข้าใจป่ะครับ
เราเห็นเลือดเต็มตัวแล้วคนเนี้ยผู้หญิงเนี่ย
ใช่เหรอครับ อ๋อพอดีผมเห็นแล้ว ผิวพรรณดีเลยครับแฟนผมอะครับ
ใช่ค่ะไม่มีเลือดเลยสักหยดเลยนะคะ
ขาวสะพรึงดีเลยครับ ชอบ
เหนื่อยไหมครับ
อ๋อไม่เหนื่อยครับพอดีว่าแฟนผมก็ สวยอยู่แล้วครับผมก็ต้องพูด ให้แฟนผมดูดีดิสนึงนะครับ
ไม่ไม่ถาม ผู้หญิงครับเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยอะค่ะทำไมต้องเหนื่อยล่ะคะ
มาถึงขับรถนะครับ
อ๋อไม่เหนื่อยหรอกครับพอดีว่าผมก็แบบว่า กางกางร่มให้แฟนผมตลอดแหละครับก็คงไม่เหนื่อย ไม่เดือดร้อนนะครับ ใช่ครับ ที่รักเดี๋ยวที่รักดำมาที่รักเดี๋ยวเขากางร่มให้ละกัน
ดีมากเลยค่ะที่รัก
แค่ครับ ว่าแต่เราทำอะไรต่อดีอะที่รัก
นะครับไม่กลัวแล้วครับ
โอเคครับใช่ไว้เจอกันนะครับ บายจ้ะที่รักจะไปไหนกันต่อดี เอ้ยพี่ชายเอ้า พี่ชายชวนผมใช่ไหมล่ะครับ
ขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจครับ
อ่าแล้วสรุปรวมตังค์กันครบแล้วยังครับผม
รวมได้ห้าหมื่นเองครับ
อ่าห้าหมื่นก็ได้ครับ
ไปห้าหมื่นหกไปค่ะ
ถือ ถือว่าลดให้แล้วนะครับ สองสี่สามเอาไปเลยครับ
เดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอหัวหน้าขับผมมาก่อนได้ไหมครับ
อ๋อ ได้เลยครับ
โอเคครับอืมน้องคนนี้โคตรแซ่บเลยน้องคนนี้โคตรแซ่บเลย
มานานไหมครับ พอดีว่าผมแบบเป็นคนที่ make sense เรื่องเวลาดิสนึงอะครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบนะครับ
อ๋อ ได้เลยครับขอหนึ่งนาทีนะครับ
ได้ครับ
ครบแล้วครับ โอ้ สัตว์ปากดีเฮีย เมื่อกี้ได้ยินใช่ปะ
ได้ยินแต่บอกว่ามันก็ต้องติดคอไอ้เหี้ย
เชิญเต้นดิก็ ครบแล้วครับ โอ้
Bitch, I'm the go for like I walk on water. I'm talking your bitch titty I'm a toilet. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toilet. Call up the garbage, I need me a